ดีดีดี
นั่นดินั่นดินี่ดิเนี่ยมันจะรุดนะ
ดี หนึ่งตัว
แม่ไม่อยากว่าตรงนี้ไหม แม่แม่จะว่าตรงนี้ไหม
มันบ่หลมมันบ่หลม
สะดุ้งบ่ลม
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้กลับมาพบพ้อกับผมครับอิสานบ้าน นายเพชรครับครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ยกยอยกสะดุ้งนะครับพาเฒ่าแม่มายกยอยกสะดุ้งครับหลังจากที่เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับแล้วก็มื้อเช้านี่ก็ตกแห้งขนาดเนาะครับน้ำกำลัง ไหล ถาดๆเนาะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับไปลุ้นไปเชียร์ไปติดตามรับชมคลิปกันเลยเนาะครับไปครับ ดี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 โอ้ ตะลุ่นปาน
ปลามาแม่มาแม่มาเอาแม่ทั้ง
อ๋ออ๋อ รู้เรื่องทั้งนี้ รู้เรื่องทั้งนี้
ทายมาสิ
โอ้ เอ้า
โอ้หันเร็วเร็วเร็วจับเอาไว้ไว้
หามเลย
โอ้ย
เบียดมาอย่างทางนี้
คือบ่อนออกมา
ดี
ป่าได้นี่ป่าได้นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรครับปลาอะไร
ป่าได้นี่
เอ้า โอ้โอ้โอ้ อุ้ยหลายตัวหลายตัว หืมปลาอีไทยไงปะ ดูแม่หืม ปลาอีไทยปลาขาว ปลาเสื่อมพี่น้องเอ๋ย หืมปลาเสื่อมมีตัวงามเท่าวะ
ที่ลงไปยังน้องสูงโอ้น้องอันใหญ่ มาติดลง ลูกบ่ตีงบ่หนิงกับบ่มีแล้ว
เด ปลาขาว มาตกปะนี่แม่เอ้ย
ขึ้นมาหมองเก้า งูอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อืมปลายังแม่ ปลาขาวน้อย ติดปลาขาวอีกแล้วปลาขาวน้อยอีกแล้ว อ้าวปลาขาวอีกหนึ่งตัวครับ ปลายังแม่ โอ้ยปลาอีไทยใหญ่ครับพี่น้อง เอ้ากิ้งไปได้ทั้งพุ่นเลยเดี๋ยวนี้ บุดาโอ้โหปลาอีไทยใหญ่ อืมอืม ต่ำทั้งพี่แล้วตึงๆแล้ว ปลายังวะ อ้าวอีไทยอีกแล้วครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม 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 ปรากฏครับพี่น้องปรากฏ ปรากฏปรากฏปรากฏ อะไรครับดึดๆครับมีไหมครับ ไม่มีไหมครับโอ้โหไปไทยใหญ่ไปแล้ว น้อง ไปไทยใหญ่ครับไปไทยใหญ่ ไปไทยใหญ่ครับ ไปไทยใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ไปไทยใหญ่ครับ ครับพี่น้องครับ ไปไทยใหญ่ครับไปไทยใหญ่ครับ มีตัวบาทนี่ งัวมีตัวงามๆ ป้า
มามาลบมา
บ่ดอกให้เราไล่งัวไปสักก่อนป้าคืองามกว่าเถอะวะ อือหือ
พุ่นเอาของพี่นางตัวนั้นบัดนี้
อือหือ ข่อยคิดว่าอยู่ข่อยว่าสิขึ้นไปหาสุเจ้าอยู่วังหันอยู่อยู่หนองไง
แซวๆอยู่หั่น
ผลงานครับพี่น้องครับ ตึกปลาเมื่อนี้โอ้ตัวยังงามๆ ปลาขาวปลาอีไทยครับปลาสะแงง
เออ
ปลารดเหลวก็มี ครับพี่น้องครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอฝากนะครับขอฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับใต้คลิปนี้นะครับ ครับมื้อนี้ครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับมื้อนี้ครับไปแล้ว